ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆคนรักแกสบี้ทุกๆคนนะครับผม ทั้งคนที่กำลังเลี้ยงแกสบี้อยู่แล้วก็ คนที่กำลังศึกษาวิธีการเลี้ยงหนูแกสบี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาอาบน้ำให้น้องหนูแกสบี้นะครับผม ซึ่ง อุปกรณ์ในการอาบน้ำของหนูแกสบี้นะครับผมก็จะมีน้ำสะอาดนะครับผม ที่ใช้ตอนอาบน้ำนะครับผมแล้วก็น้ำสะอาดที่ใช้ตอน ล้างพวกแชมพูออกนะครับ แล้วก็มีแชมพูอาบน้ำนะครับผมอาจจะใช้เป็นของลูกสุนัขขนาดเล็กหรือว่าอาจจะใช้เป็นของคนก็ได้นะครับที่เป็นของเด็กนะครับ แล้วก็จะมี ผ้านะครับผมไว้เช็ดตัวเวลาที่อาบน้ำเขาเสร็จนะครับผม สำหรับน้ำที่ใช้ในการอาบนะครับผมก็จะเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิที่ไม่ต่างจากตัวเขามากนะครับก็คือจะ ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่เย็นมากจนเกินไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าวิธีอาบน้ำเป็นยังไงนะครับ สำหรับปัญหานะครับผมของผู้เลี้ยงหนูแกสบี้มือใหม่ๆนะครับผมที่พบเจอในการอาบน้ำของหนูแกสบี้ก็คือว่าหนูแกสบี้เนี่ยจะชอบวิ่งหนีแล้วก็ชอบดิ้นนะครับผมเวลาอาบน้ำนะครับผมวิธีที่ผมแนะนำก็คือให้หาภาชนะหรือว่าวัสดุอะไรที่มีความสูงขึ้นจากพื้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ที่จำกัดนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยยืนอยู่ที่บน แท่นที่เราวางไว้นะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ย หนูแกสบี้เขาจะเป็นสัตว์ที่กลัวความสูงนะครับเวลาที่เขายืนอยู่ตรงที่สูงเนี่ยเขาก็จะแบบ ไม่กล้าดิ้นไปไหนนะครับผม สำหรับขั้นตอนเริ่มต้นนะครับในการอาบน้ำให้หนูแกสบี้เนี่ยคือเราจะไม่จุ่มน้องลงไปในอ่างน้ำโดยตรงนะครับผมเราจะใช้การวิทน้ำใส่ตัวเขานะครับ เพื่อให้ร่างกายเขาเนี่ย สามารถที่จะ ค่อยๆปรับอุณหภูมินะครับ ค่อยๆปรับอุณหภูมิ ที่อยู่กับน้ำนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเอาน้องเนี่ยเข้าไปแช่น้ำโดยฉับพลันเนี่ยก็จะทำให้ ร่างกายของเขาเนี่ย ปรับตัวไม่ทันนะครับผมก็อาจจะเป็นอันตรายได้ เราก็จะค่อยๆชโลม น้ำไปนะครับ ทีเนี้ยพอเราชโลมน้ำไป ให้ทั่วขนของเขาแล้วเนี่ย เราก็ นำแชมพูนะครับ มา บีบใส่ที่มือก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆถู เหมือนเราสระผมนะครับผม วิธีการอาบน้ำให้หนูแกสบี้นะครับผม เราจะอาบเฉพาะช่วงลำตัวนะครับไปถึงก้นนะครับผมในส่วนหัวของน้องเนี่ยเราจะไม่ให้โดนพวก แชมพูนะครับแต่เราจะอาจจะใช้แบบ น้ำสะอาดหรือว่าสำลีชุบ น้ำสะอาดนะครับเช็ดแทนนะครับผม จากนั้นก็ทำการ ถู ตรงไข่นะครับ แล้วก็ขานะครับ ท้องนะครับผม ปกติแกสบี้ที่ตัวที่สีขาวนะครับผมจะชอบท้องเหลืองนะครับผมอันนี้เราก็ต้องอาบน้ำให้บ่อยหน่อยครับ ตรงที่เราจะเน้นนะครับผมในการทำความสะอาดก็จะเป็นช่วงก้นนะครับผม เพราะว่าตรงก้นเนี่ย ถ้าเป็นแกสบี้ขนยาวเนี่ยจะชอบ เปื้อนฉี่นะครับ แล้วก็จะทำให้ขนพันกันเป็นก้อนนะครับ จากนั้นก็ทำการล้างแชมพูออกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเมื่อน้อง เริ่มอาบน้ำไปสักพักนะครับร่างกายเขาก็จะ เริ่มปรับตัวได้นะครับผม เราก็จะสามารถที่จะเอาน้องลงไปในอ่างได้นะครับ เราก็จะใช้น้ำอีกอ่างหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆที่อาบอยู่บนอ่างนะครับผม เพื่อนก็สามารถที่จะ ปล่อยน้ำออกแล้วก็เปิดน้ำใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นมือใหม่นะครับไอ้ตัวนี้เพิ่งอาบน้ำใหม่ หลังจากที่เรา อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะทำการเช็ดขนให้เขานะครับ ครับหลังจากที่เราเช็ดตัวให้เขาพอมันหมาดแล้วนะครับผมเราก็จะทำการเป่าขนให้เขานะครับ วิธีการเป่านะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีไดที่ แบบว่ามีไดที่ระบบ เป็นระบบร้อนเพียงระบบเดียวนะครับผม เพื่อนๆก็จะต้อง ใช้ความห่างของไดกับตัวน้องนะครับประมาณ30เซนนะครับผมเพื่อไม่ให้ตัวน้องเนี่ยร้อนมากนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีไดร้อนแล้วก็ปรับเป็นไดเย็นได้นะครับผมก็สามารถที่จะเปิดสลับกันได้นะครับ ในขณะที่เรากำลังไดนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้มือลูบนะครับผมให้ขนเขาแตกตัวจากกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ขนของเขานะครับสามารถที่จะแห้งได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เทคนิควิธีการหนึ่งนะครับก็คือการลูบขนนะครับย้อนกลับมาด้านหน้านะครับผมเพื่อให้ขนเขาเนี่ย แตกตัวจนถึงโคนขนนะครับผมทำให้เนี่ย เวลาเราเป่าไดนะครับผมจะทำให้ขนเขาสามารถที่จะแห้งได้เร็วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆที่ใช้ไดร้อนเพียงอย่างเดียวนะครับผมก็อาจจะต้องมีการหยุดพักบ้างครับผม เพื่อไม่ให้เกิดความร้อนสะสมภายในตัวเขานะครับเพราะว่าถ้าเราเป่าแต่ไดร้อนใส่เขาแต่อย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดแล้วก็มีความร้อนสะสมในตัวได้เราก็จะต้องมีการเป่าแล้วก็หยุดเป่าแล้วก็หยุดนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีแบบไดร้อนสลับกับไดเย็นนะครับผมก็สามารถที่จะเป่าไดร้อนแล้วก็เป่าไดเย็นสักพักหนึ่งเพื่อให้ลดความร้อนภายในตัวเขาลงนะครับผมหลังจากนั้นก็ค่อยๆเป่าไดร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วพอถึงเวลาที่ขนเขาเริ่มจะแห้งแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะเป่าไดเย็นจนขนแห้งเลยจนขนแห้งได้เลยครับ ครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สงสัยนะครับว่าหนูแกสบี้โตมาขนจะยาวประมาณไหนนะครับผมอันนี้คือหนูแกสบี้ที่มีอายุ3เดือนนะครับผม ขนก็จะยาวขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับขั้นตอนการเป่าขนให้น้องนะครับ อันนี้คือหนูแกสบี้ที่อายุ3เดือนนะครับ ขนก็จะเริ่มยาวแล้วนะครับ ปกติหนูแกสบี้เนี่ยขนก็จะยาวได้เรื่อยๆนะครับผม ถ้าเป็นตัวที่โตเต็มวัยก็ 5-6 เดือน ก็ยาวระดับหนึ่งครับจะยาวมากกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็จะยาวได้เรื่อยๆนะครับผมขึ้นอยู่กับการดูแลของเรานะครับถ้าเราดูแลดีไม่ให้ขนเขาพันกันนะครับผมขนเขาก็จะยาวได้เรื่อยๆครับเหมือนผมคนนะครับ อันนี้คือน้องอายุ 3 เดือนนะครับ เป็นพันธุ์โคโรเน็ตครับ เมื่อเราเป่าขน ให้น้องเสร็จแล้วนะครับผมถ้าเป็นในกรณีที่เป็นตัวผู้นะครับเราก็จะต้องทำการมาเล็มขนที่บริเวณอวัยวะเพศนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการตัดเล็มออกไปแล้วนะครับ สาเหตุทำไมถึงต้องเล็มขนออกนะครับผม หนูแกสบี้ตัวผู้นะครับผมเมื่อมีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วก็คือ 3 เดือนขึ้นไปนะครับผม เวลาที่กระจูเขามีการยื่นออกมานะครับผมหรือว่ามีการแข็งตัวยื่นออกมาเนี่ย แล้วพอเวลาที่กระจูของเขาหดเข้านะครับผมมันก็จะดึงเอาขนเข้าไปติดอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมทำให้ขน ติดอยู่กับอวัยวะเพศของเขาแล้วก็ทำให้กระจูของเขาไม่สามารถที่จะหุบเข้าไปสุดได้นะครับผมแล้วก็จะเกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียแล้วก็สามารถที่จะทำให้บริเวณกระจูของเขาเนี่ยเป็นอันตรายได้นะครับผมเราจึงจำต้องมีการตัดเล็มขน บริเวณอวัยวะเพศออกนะครับ ครับผมสำหรับคลิปในการอาบน้ำน้องหนูนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ